วันที่ 5 ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ เมื่อคืนเนี่ยดึกมากนะฮะ จนทำให้เรา มีความเหนื่อยล้า และพิมพ์รู้สึกไม่สบายเล็กน้อยนะฮะ ก็แต่อากาศวันนี้ ร้อนนะ ไม่มีเมฆเลยแดดเปรี้ยงมาก
แดดแดดเยอะ
วันนี้จุดเริ่มต้นของเราก็คือตลาดปลาซึกิจินะฮะกะว่าจะไปเช้าๆ แต่ว่าเราไม่สามารถจริงๆ
เมื่อวานนี้เราตื่นมาดูฟูจิซังใช่ไหมแล้วก็ยาวนั่งรถเข้ามา แล้วก็ยาวอากิฮาบาระแล้วก็ยาวไป Roppongi 5 ทุ่มครึ่งอ่ะรถไฟปิดอ่ะ
กลับถึงห้องประมาณเที่ยงคืนน่ะรถไฟปิดทางออกปิดแล้วเรียบร้อยเราต้องออกอีกทางหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองไปชิมว่าปลาที่นู่นน่ะจะสดหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่ใช่พวก hardcore นะกินหอยเม่นหรือว่าอะไรที่มันแบบคาวๆถึงแม้ว่าเฮ้ยมีคนบอกว่าร้านนี้มันจะไม่คาวเราก็ไม่ใช่ขาโหดขนาดนั้น
มันไม่ใช่แนวเราอ่ะเออคือเรากินซูชิหน้าแบบหน้าเด็กอ่ะหน้าจิ้มลิ้มมาข้าวโพดทูน่า
แล้วแต่คนชอบนะ พิมพ์อันนั้นก็เด็กไปค่ะ
เอาเหรอค่ะ
นะฮะวันนี้สตาร์ตตอน9 โมงอย่างที่บอกแล้วจะจบกี่โมงนี่ไม่รู้นะเพราะว่าพรุ่งนี้
เฮ้อ ก็คงเที่ยงคืนแหละ
เราต้องไปโยโกฮาม่าต่อซึ่งเรา plan เอาไว้นะแต่ว่าไม่รู้จะทำตาม plan ได้หรือเปล่า
พี่ละสันอยากไป
มี mission ที่โยโกฮาม่าเยอะเลย
ในโปรแกรมวันนี้ก็อาจจะเสียบแบบอยากกินแพนเค้กร้านบิลส์นะ เพื่อนคนสวยชื่อเอแนะนำ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์คนเยอะมากคือมีร้านนั่งทานตลอดข้างทางแบบนี้นะครับเลื่อยยาวไปถึงนู้นน่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาต้องเช็ควันดีๆนะครับว่าวันนั้นที่คุณจะมาตลาดเปิดหรือตลาดปิดนะฮะผมรู้สึกว่าวันอาทิตย์เนี่ยปิดแน่นอนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันเขาจะมีบอกทั้งปีเลยอะว่า วันไหนเปิดบ้างวันไหนปิดบ้าง คนต่อคิวเยอะมากครับร้านนี้เราต้องลองซะหน่อย อันเดียวพอ
ありがとうね、どうぞ。
เย่
หอม
โอ้โห
ร้อนหวานมาเลยอ่ะ
นี่แบบว่า
แต่ไข่เข้มข้น
ขอกินได้พิมพ์
งา เหมือนขนมหวาน
ไข่หวานมาก
ไข่อร่อยนะ
ใส่น้ำตาล
งาม
ทอดแบบมันร้อนไปหน่อย
ปกติที่รักก็ไม่กินไข่หวานเท่าไหร่
ดูคนเด็มหน้าซื้อไง เราได้ปลาหมึกมากินแล้วนะฮะ อยากกิน
สดไหม
สดมาก อร่อย ซูชิซันไม คนต่อแถวยาวมากอ่ะ สุดยอด สุดยอดอีกแล้ว สุดยอดแม่งทุกทีเอาละครับ เหยื่อการตลาดอีกหนึ่งคนครับ เหยื่อการตลาด มาแล้ว500
<laughs>
500 เยนผักผลไม้พิมพ์ใจสู้ตายอะ
ใช่ <laughs> อืมชื่นใจ
หวานไหม
อืม
กินใบไปด้วยเหรอ
กินใบไปหมดเลย2,000
เนี่ยเชอรี่ เชอรี่หวานๆหน่อย7,000 เยน 10,000 เยนพี่นุช เห็นกล่องแค่นั้นเชอรี่ 10,000 เยนอ่ะโคตรแพงอ่ะ
อืม
แต่ถ้าทางจะอร่อยนะ 3,000 บาท
3,000 บาท
นอกจากปลาแล้วก็สัตว์ทะเลทั้งหลายแหล่นะครับ เราก็มี ไก่ทอด <laughs> ตลาดปลาต้องมีไก่ทอด
เพราะว่าของโปรดไงเลยต้องถ่าย
เราขอทิ้งท้ายตลาดปลาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากครับ มาหน้าหนาวน่าจะดีกว่านะ
มาหน้าไหนก็ได้มาได้หมดแหละญี่ปุ่น
แต่มัน ร้อนนะ ตอนนี้ 24 องศายังร้อนเลยอ่ะ ใครอยากจะกินร้านซูชิหรือว่าร้านที่เขาแนะนำเนี่ย กรุณามาเช้าๆ เพราะว่า
เออก็ต้องมาเร็ว
ไม่งั้นต้องต่อคิวนะฮะ พิมพ์ชอบกินไข่ปลาแซลมอนใช่ไหม
ๆใช่ก็พอกินได้แหละแต่ไม่ได้กินเยอะมาก
แล้วพิมพ์เคยเห็นตอนที่มันควัก
ไม่เห็นนะ
ไข่ออกมาจากปลาโอ้โห
สงสารเนาะ
ไข่แม่งเป
โหดศึกรัสเซียเลยเหรอ็
นร้อยๆเป็นพันใบอ่ะ
อ๋อเขารีดใช่ไหมแล้วมันก็ปิดปิดปิดรีดท้อง
เขากรีดออกมาพิมพ์เขากรีดปุ๊บแล้วคว้านออกมา ตอนแรกเราพยายามที่จะ หลีกเลี่ยงแลนด์มาร์กนะครับ แต่ว่า วันนี้ทั้งตลาดปลาซึกิจิกับ อาซากุสะนะครับ ก็คือเซนโจจิ Temple ทั้งสองที่ คนเป็นล้านคึกคักคึกคักก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ คือจริงๆเรา ต่างคนน่าจะเคยมากันแล้วมั้ง
เออ
แต่ว่ายังไม่เคยมาด้วยกันครั้งนี้ก็เอาซะหน่อยหนึ่ง Everything Jingle Bell มีหมดนะครับ
ที่นั่นดูดิเหมือนคนนั่งอยู่ตรงนั้นเยอะมาก
ทุกอย่าง รู้สึกว่าวันนี้มีอีเวนต์อะไรบางอย่างในวัดคนข้างในยืนเหมือนกับยืนอยู่บน stand น่ะ น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็โคมแดงเนี่ยเขาถอดครึ่งหนึ่งอ่ะผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ใครรู้ช่วยอธิบายหน่อยนะ
คนป่ะ
มันเหลือแค่ครึ่งเดียว เราเปลี่ยนจากอาซากุสะนะครับ ที่เป็นแลนด์มาร์คของการท่องเที่ยว
เออมันคนตุ้มไปหน่อย
คนเยอะไปหน่อยเราก็เลยมาที่ shimokitazawa เป็นสถานีย่าน hipster
ใช่อุ้ยก็ฮิปสเตอร์จริงนะวัยรุ่นเดินมานี่จะแต่งตัว
วินเทจ whatever มีวัยรุ่นเดินเต็มเลย คือเราชอบแบบนี้มากกว่านะ คือผมเป็นคน
อยากสัมผัส local ใช่ไหม
คือผมเป็นคนไม่ชอบเดินห้างเท่าไหร่
จริงค่ะ
แต่ว่าพิมพ์เนี่ยเป็นคนชอบเดินห้าง ซึ่งผมก็จะพยายามบังคับพิมพ์ว่าอย่าเดินห้างเลยมาเดินข้างนอกเถิด
ห้างเดินที่ไหนก็ได้อะไรอย่างงี้
ใช่แล้วมันจะมีของแปลกๆเต็มเลย แล้วยิ่งเป็นญี่ปุ่นด้วยเนี่ยมันก็จะแนวๆหน่อยนะ มันจะคิกคุอโนเนะหรือว่าไม่ก็แนวๆไปเลยมันผมชอบแบบนี้มากกว่าไง
เออก็จะสังเกตได้อย่างเมื่อเช้าเนี้ยซึกิจิอ่ะพิมพ์ก็จะเหมือนแบบว่า ก็โอเคแต่พีสันจะ enjoy มากเป็นพิเศษเข้า
เอ้ยแต่สนุกมัน
ตลาดอะไรเงี้ยแต่พิมพ์ก็จะแบบคนเยอะพิมพ์ก็จะแบบนิดนึง
คือบางทีเราไปตลาดพวกนั้นเนี่ยมันได้ feel อะไรที่แบบว่าแปลกๆอ่ะเราไม่ต้องสั่งข้าวเป็นจานเราซื้อของเป็นไม้ มันก็จะแบบไม่ต้องแบบตู้มมากไง
อยากชิมของ local
ก็แบบอยากชิมอันนี้นิดหน่อยอันนู้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้ไง เราเดินย่าน shimokitazawa เนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงนะ ก็รู้สึกว่าถ้าใครไปชิบูย่าเนี่ยแล้วมีเวลาเหลือ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาเดินนะ
อืม
เพราะว่าเราเปลี่ยนรถไฟจากชิบูย่าเนี่ย ออกมาแค่อีกสถานีเดียวเอง
อืม station เดียวเอง
ใช่ป่ะ station เดียวเองก็
ไม่รู้เลยนะว่ามีอันนี้แบบ
ใกล้
คือชิบูย่านี่ก็แบบคนเยอะมากเมืองเมือง
ๆใช่ เออถ้าใครเบื่อนะ ถ้าใครเบื่อส่วนใหญ่ชิบูย่าก็น่าจะน่าเดินตอนช่วงเย็นๆนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปถ่ายตรง
ค่ำไปเลย
ห้าแยกชิบูย่าเนี่ย คนก็จะแบบ เยอะมากๆในช่วงเย็นบ่ายๆ ไม่มีอะไรทำแวะมาที่นี่ได้นะครับ ร้านอาหารก็มีเยอะ ร้านช้อปปิ้งก็พอมีบ้าง มีร้าน100 เยนด้วย มีร้านราเมงนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะมาก ตอนนี้เรากลับมาที่ย่านรปปงงิอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเมื่อวานเนี่ยเราติดค้างตัว Marvel Exhibition ไปนะครับ ก็เลยยกยอดมาวันนี้ เพราะเมื่อวานนี้เรามาถึงที่นี่2ทุ่มครึ่งนะครับ ตัว Exhibition เนี่ยปิดตอน4ทุ่มนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรายังไม่ได้กินข้าวเย็นก็เลยต้องข้ามไปก่อนนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับมาใหม่ ทีนี้ตัว Exhibition นะครับจะจัดงานถึงประมาณเดือน 6 ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็มาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูแล้วกัน การขึ้นมา Sky Deck นะครับ เขาห้ามเอาไม้เซลฟี่ขึ้นมา ห้ามเอาขาตั้งกล้องขึ้นมา ห้ามเอาของขึ้นมา
เก็บกระเป๋าหมวกก็ห้าม
ห้ามเอาหมว กก็ห้ามนะครับ มีแต่กล้องกับโทรศัพท์ที่เอาขึ้นมาได้นะฮะ
อืม
นอกนั้นก็ฝากไว้ที่ล็อกเกอร์
ดีว่าเราพกเลนส์วายเนาะ
นะครับ <laughs> ก็แต่ก็เสียดายนะ ไม่ได้เอา 50 ขึ้นมา 50 มันใสกว่าแต่ก็ตอนนี้เรากำลังจะถ่ายตึก
อืม
tokyo ทาวเวอร์ไม่มีขาตั้งกล้องก็ได้วะ
โตเกียวทาวเวอร์ ฟ้าสวยอะเห็นป่ะ
<laughs> เฮ้ยวันนี้ฟ้าสวยมาก
นี่ดิ
tokyo ทาวเวอร์อยู่ข้างหลังครับ น่าเสียดายนะครับว่างาน Marvel Age of Hero Exhibition เนี่ย คือไม่ให้ถ่ายเลยอะขาตั้งกล้องก็ไม่ได้ กล้องก็ไม่ได้ ถ่ายรูปก็ไม่ได้ ถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้อีก พวกเรื่องราว
อืม
story ทั้งหลายแหละทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่หนังสือการ์ตูนตั้งแต่เล่มแรกอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบไม่ให้ถ่ายเลยอะแต่ถือว่าราคา 1,800 เยน สำหรับการเข้าไปดูใน Exhibition ครั้งนี้นะฮะ คุ้มมาก ผมว่าคุ้มมาก ผมไม่ได้อินกับตัว Marvel มากสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าการที่ได้เข้าไปดูได้รู้เรื่องราวของเขาเนี่ย ผมยังอยากที่จะแบบ หาหนังเก่าๆมาดูของ Marvel อะเดี๋ยวเราไปหาข้าวทานนะครับ แล้วก็ ขอจบคลิปวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของเราช่วยกัน subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดระฆังตรงนี้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของเราในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้เราสองคนบ๊ายบายไปแล้ว
บาย
เงี้ย
ตลก
อินเลยอ่ะเนี่ย <laughs>